สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ้าวยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม ช่วงนี้อากาศร้อนจัดนะ แม่ จัดงานศพกันทีๆนะ เป็นฮีสโตรก ออกแดด วูบแล้วก็ไปเลยนะหลายคนนะ ไปงานมาหมาดๆมีแต่ฮีสโตรกทั้งนั้นเลยนะอ้าวเป็นอะไรกันขึ้นนะร้อน ร้อนแล้วก็ไปเลยร้อนแล้วก็ไปเลยนะ อ่ะรักษาสุขภาพระวังตัวเองนะอย่าออกอากาศร้อนนะอยู่ตามร่มไม้ชายคาเย็นๆอ้าวช่วงนี้ก็มาชมคลิป ย้อนรอยกันต่อนะย้อนรอย ย้อนรอยเลขสามป้ายรอออกนะทำให้ชมเพราะว่า เอฟ ซี จะได้ตัดสินใจว่าเลขมันอยู่ป้ายไหนนะ เรามีตัวยืนให้นะ ไปคู่กับตัวไหนมันมีอยู่สามป้ายนะ เลขตัวเดิมทั้งนั้นนะแต่ ให้แอดมินจับแอดมินก็ไปจับแต่ศูนย์สามไปนู่น หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเห็นอยู่แต่มันก็ไม่จับนะแต่วันนี้จะโชว์ให้ ไล่ไปหมดแล้วมีสามป้ายแค่นั้นหรือมันจะไปที่อื่นอ่ะตามชมนะ ตามชมเลยตามชมเลยนะครับผม อ่ะมาเข้าสู่หน้าจอก่อนนะ คำเตือนนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขก็เพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะช่องปู่เยี่ยมพารวยศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สอง นะถามไทยกันอยู่นะครับใครโชคดีบ้างเก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หกเลขล่างหนึ่ง เจ็ดนะ อ่ะ ทำให้ชมนะครับผม เรามาดูว่า เลข รอออกเป็นยังไงนะ สามป้ายรอออกป้ายที่หนึ่งป้ายที่สองป้ายที่สาม งวดนี้ก็หนึ่งหนึ่งหกงวดต่อไปวันที่สิบหกพคก็ป้ายหนึ่งป้ายสองป้ายสามจะลงเลขให้ชมนะ อ่ะช่วงแรกเราหาเลขโครงสร้างของมันก่อนนะ ทวนให้ชมหนึ่งงวด จะดูข้อผิดพลาด จากงวดที่แล้วนะอ่ะ ตั้งหลักหน่วยนี่แปดนะตั้งแปดเลยนะเอาโครงสร้างของมันก่อนนะ โครงสร้างอ้าวตั้งแปด แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้านี่เป็นเลขโครงสร้างนะ ตัวที่เราจะส่วนที่เราจะจับนะ จับจากตรงนี้นะลามขึ้นไป ขอเป็นสีส้มนะ มุมนี้นะ ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดสองสาม จากมุมนี้ลงมา ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดสองสามแล้วก็สี่ห้าไปป้ายที่สามนะ เอาลงตัวเลขนะครับผม ศูนย์หนึ่งจะเป็นหลักทั้งสามป้ายเลยนะมาแรงมากศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ทั้งสามป้าย อ่ะ ส่วนป้ายที่ ต่อไปนะก็จะลง ศูนย์หนึ่งแล้วก็หกเจ็ดสองสามแล้วก็สี่ห้านะฮะ ตามลำดับนะ ถ้ามาตัวเลขนะมันก็จะมาตามภาษานี้เลยนะศูนย์หกศูนย์เจ็ด เขียนฝั่งนี้นะ เอาตรงนี้นะตรงเป็นแปลนนี่ ศูนย์หกศูนย์เจ็ด อ่าฝั่งหนึ่งมาใส่ฝั่งนี้นะหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด อ่าต่อไปศูนย์สองศูนย์สามมาใส่ฝั่งนี้นะนี่ ศูนย์สองศูนย์สาม หนึ่งสองหนึ่งสามมาใส่ตรงนี้นะ ศูนย์สี่ศูนย์ห้า หนึ่งสี่หนึ่งห้า ก็จะเป็นป้ายป้ายมาอย่างนี้นะ นี่ป้ายที่หนึ่งนะที่มันออก อันนี้เป็นป้ายที่สอง นี่เป็นป้ายที่สาม ออกป้ายที่หนึ่งครับผม ผลออกมาป้ายที่หนึ่งนะหนึ่งหนึ่งหก ตรงนี้ครับผม พวงโดยตัวล่างหนึ่งเจ็ดตรงนี้อีกนะฮะนี่บนอยู่ตรงนี้ล่างอยู่ตรงนี้ ผลพลอยได้นะฮะ อ่ามาดูงวดต่อไปนะจะมาตัวไหน เขียนให้ชมนะอ่า จะได้ไม่งงนะจะให้เห็นแค่นี้ ผิดพลาดหรือไม่เรามาดูโครงสร้างของมันก่อนนะ หกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามอ่าเป็นตัวเลขโครงสร้างนะ แปดเก้ายิงเลยนะ ยิงมาสี่ห้าศูนย์หนึ่งนะนี่แปดเก้าสี่ห้าศูนย์หนึ่งสองสาม สองสามอยู่นอกวงโคจรนะป้ายที่สามจะไม่มา อ่าขึ้นแปดเก้าก่อนเพื่อนหมดเลยนะ แปดเก้าแปดเก้าแปดเก้าเป็นตัวยืนไว้แล้วนะแปดกับเก้า อ่าแปดกับเก้ายืนไปใส่อะไรนะป้ายที่หนึ่ง แปดเก้าใส่สี่ห้านะ ได้เลขแปดสี่แปดห้าอ่าเขียนใส่ตรงนี้นะ แปดสี่แปดห้า เก้าสี่เก้าห้านี่ป้ายที่หนึ่งนะป้ายที่สอง สี่ห้าศูนย์หนึ่งนะ จะมาป้ายหนึ่งหรือป้ายสองนะครับผม แปดศูนย์แปดหนึ่ง เก้าศูนย์เก้าหนึ่งอ่ะ ตัวนี้มาสองสามครับผม แปดเก้าสองสาม ตรงนี้ก็จับแปดสองแปดสาม เก้าสองเก้าสาม อ่ะจะมาป้ายไหนฮะ จะมาป้ายที่หนึ่งไหม ป้ายที่หนึ่งมีเลขแค่ สี่ตัวแปดสี่แปดห้าเก้าสี่เก้าห้านะ ป้ายที่สอง แปดศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ป้ายที่สาม แปดสองแปดสามเก้าสองเก้าสาม ถ้ามันมาระวังป้ายที่หนึ่งครับป้ายนี้เลยนะ นี่แปดสี่แปดห้า แล้วก็เก้าสี่เก้าห้านะฮะ คาดว่าป้ายที่หนึ่งจะต้องมาสี่ตัวนี้นะ ป้ายที่สองก็กันไว้มั่งนะเราจะรอผลกันตรงนี้นะ ป้ายแรกนะรอผล จะมาป้ายที่หนึ่งป้ายที่สองหรือป้ายที่สาม อ้าว เอฟ ซี แฟนช่อง ชอบป้ายไหนก็เม้นรัวมาเลยนะ จะให้ชมแค่นี้อันนี้เลขแปดนะนี่ หัวแตกกระจายนี่เลขแปดนะแปดเก้าสี่ห้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งแปดเก้าสองสาม อ่างวดที่แล้วแอดมินผิดพลาดก็คือไม่ได้ทำสามป้ายให้ดูนะ พอไม่ทำให้ดู เอฟ ซี ก็เลย แอดมินมามาเห็นแต่ศูนย์สองศูนย์สามนี่ นี่ศูนย์สองศูนย์สามหนึ่งสองหนึ่งสาม ศูนย์สี่ศูนย์ห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้านะทางนี้ก็มีทางนี้ก็มี แต่ทางนี้ ประกบน้อย ชุดนะน้อยสูตร เอฟ ซี จึงมองไม่เห็นอ่างวดนี้ทำให้ชมหมดแล้วนะฮะ เลขกี่ชุดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองชุด แต่ป้ายสามไม่ค่อยมานะจริงๆแล้วป้ายหนึ่งกับป้ายสองมาเดินดี อ่างวดนี้เคลียร์ที่ป้ายหนึ่งนะแต่ป้ายสองก็ไม่ทิ้งนะ เอาลาพระจากแค่นี้นะครับผมแคปหน้าจอกันเอาไว้เอาแคปหรือยังแคปแคปแคป หมดเวลาพอดีครับผมอำลาพระจากครับโชคดีมีสุขนำตัวเลขไปจัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะ แปดสี่แปดห้าเก้าสี่เก้าห้านะสี่ตัวนี้สำคัญนะฝากไว้ด้วยนะฮะ อ่ะไปแล้วครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผมครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว